สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับคัสคงอีกแล้วนะทุกคนเอาเนาะกระดาษเสียงเริ่มแล้ว เจ็บคอนะช่วงนี้ทุกคน อ่ะตอนนี้ผมก็จะมารีวิวสติงเกอร์เหมือนเดิมครับผมตอนนี้สติงเกอร์ผมห้าดาวแล้วทุกคน แล้วก็อุปกรณ์สามดาวทุกคน มา นี่ผมก็ได้ปั้นแทนโกลเด้นบอลมาแล้ว โอเคครับทุกคน นี่เลยทุกคนใส่เป็นเซตนักดาบ อ่ะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วผมขอเอา ทัดออกก่อนนะ แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ลงครับ มา skill หนึ่งเลยทุกคน หอกทิ่มทะลวงโจมตีต่อเนื่องสองครั้งอ่ะก็ skill คล้ายๆเดิมนะทุกคน ต่อประมาณได้เดียวสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีหนึ่งร้อยแปด เอ้ยหนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบเก้าจุดนะครับทุกคน ส่วน skill สองครับเลิศ ทิ่มแทงสะบั้น โจมตีต่อเนื่องห้าครั้ง ศัตรูทุกรายแนวนอนสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า จุดและมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายหลัก และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายแนวตั้งเดียวกันมีผลลัพธ์กดที่สองรอบ damage ได้รับเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อ่ะมา skill นี่ passive นะครับทุกคนท่าที่โกงก็อยู่ที่ passive แล้วทุกคน เมื่อชนะศัตรูจะสร้าง damage โบนัสโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีแรงกว่าโจมตีนะทุกคนแบบเหมือนศัตรูมีตัวตายปุ๊บสมมติเราตีหนึ่งร้อยก็จะไปโดนหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะผมเปรียบเทียบไปฟังอย่างเงี้ย skill passive ถ้ามีตัวตายนะทุกคนตีธรรมดาก็ได้ครับทุกคน แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ค่า เอช พี ต่ำสุด เกิดมาสุดสี่ครั้งเพิ่ม เอช พี ถาวรให้กับตนเอง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะทุกคน อ่ะ ส่วนอุปกรณ์สามดาวก็บวกท่าสองนะทุกคน ดูได้ปะ ไม่รู้ทุกคนมันดูได้หรือเปล่านะ มาอัพไปหน่อยแล้วกัน โอเค มาทุกคนมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนช่วงนี้ผมก็ไม่เล่นด้วยตกระดับที่อะไรแล้ว ผมผมจ่ายสามห้าบาทเท่าจินคุงเลยทุกคนแต่ตอนนี้จินคุงไม่ใช่สายฟรีแล้ว มาตอนนี้ผมอยู่กิวประเทศอะไรไม่รู้ มาขอ อะไร After X ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยทุกคน ขอทดสอบหน่อยครับทุกคน อ่าไม่ลงคลิปนานเลยทุกคนอาจจะ ห่างหายไปสิบปีไม่ถึงเอามา ปึ๊บ ต้องมีฟันไป ทำให้ไม่เลือดเหลือน้อยอะทุกคนมันได้ตายนี่แบบนี้เลยผมชอบ ผมไม่น่าหน้ากากหวานมาเลยทุกคน หน้ากากหวานมาไป อ่ะสติ๊กเกอร์ตาย ไม่ ครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนอ่ะมา test กันรอบหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะอะตอมิกปันไปสิบล้าน โม้ไปงั้นแหละไม่ถึงหรอก นี่หูเลือดแบบเนี้ยแบบสติงเกอร์แบบแบบทีเดียวหมดหมดเมืองอ่ะ ผมบอกเลย มันจะท้อได้แล้วผมไม่เอาตัวมา ทุกคนดูนะครับ ผมตีแถวล่างนะ ปึ๊บมีโอตาตายทั้งทีม ทุกคนดู อ่าทุกคนเป็นไง ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ ตอนนี้ก็ปั้นมาใช้งานอยู่ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ